สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับ เค ที อีกแล้วนะคะ เค ที จะชวนเพื่อนๆมารับชมการเดินทางจากประเทศไทยมาถึงอเมริกาโดยสารเครื่องบินนะคะ การเดินทางเป็นอย่างไรบรรยากาศการเดินทางนั้นยากง่ายแค่ไหน มาติดตามชมกับ เค ที ได้นะคะ การเดินทางไปต่างประเทศโดยเครื่องบิน ไม่ต้องห่วงเรื่องโควิด สิบเก้า อีกแล้วนะคะ ขอให้เรามีบัตรแสดงการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ติดตัวไปกับเราก็พอแล้ว เคทีเดินทางจากกรุงเทพค่ะ สนามบินสุวรรณภูมิ ไปยังสนามบินนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะคะ บรรยากาศการนั่งเครื่องบินนั้นเป็นอย่างไร เคทีคิดว่าจะนำภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆ เหมือนกับเพื่อนๆ ได้เดินทางไปกับเคทีด้วยนะคะ บินขึ้นเหนือฟ้าแล้วนะ ท้องฟ้าเห็นก้อนเมฆนะคะ พระอาทิตย์ส่องตอนเช้าตรู่นะคะ จะเห็นปุยเมฆสีสวยมากเลยค่ะ มองไกลๆเหมือนกับปุยนุ่นนะคะ ขาวสะอาดตา ขึ้นไปเหนือชั้นสูงขึ้นไปก็ยิ่งจะเห็นก้อนเมฆสวย บางแห่งจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนั่นคือเวลาเครื่องบินตกหลุมอากาศ จะเหมือนตกหลุมตกร่องนะคะ แต่ก็ปลอดภัยค่ะ
ให้เรียบร้อยด้วยครับ ท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่น ท่านจำเป็นต้องกรอกใบสำแดงสินค้าต่อศุลกากรและใบขาเข้าครับสำหรับท่านผู้โดยสารที่มีเที่ยวบินต่อไปยังปลายทางประเทศอื่นๆ ท่านไม่จำเป็นต้องกรอกเอกสารเหล่านั้นครับ
สนามบินนาริตะตั้งอยู่เมืองนาริตะจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตั้งอยู่ออกนอกเมืองโตเกียวไปประมาณ หกสิบ กิโลเมตร เป็นเมืองแห่งสนามบิน เปิดบริการมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว เป็นสนามบินขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นค่ะ เป็นสนามบินหลักที่คอยต้อนรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลก ตอนนี้เครื่องบินกำลังจะร่อนลงที่นาริตะแล้วนะคะ เราจะมองเห็นแผ่นดินของญี่ปุ่นเป็นรูปเกาะชัดเจนนะคะ มองลงพื้นล่างใกล้จะถึงแล้วค่ะ น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ มองเห็นพื้นดินแล้ว จะถึงสนามบินแล้วค่ะ มีการประชาสัมพันธ์จากพนักงานบนเครื่องบินเป็นภาษาญี่ปุ่น ฟังไม่รู้เรื่อง
手荷物が滑り出る恐れがありますのでお気をつけください。この先、お降りいただけます。本日のご搭乗誠にありがとうございました。
เมื่อลงจากเครื่องที่หมายก็คือฮอสตันเท็กซัสนะคะ เคทีถูกเปลี่ยนตั๋วค่ะ มีพนักงานยืนรออยู่ตรงทางเดินออกจากเครื่องนะคะ บอกเขียนป้ายว่าฮุสตันเท็กซัส เคทีเลยถามเขาดู ปรากฏว่าถูกเปลี่ยนตั๋วค่ะ เขาเอาตั๋วใหม่ให้ว่าคุณต้องเปลี่ยนสายการบินจากฮอสตันเท็กซัสมาไปเป็นนูอาร์กนิวเจอร์ซีย์แทน โชคดีถ้าไม่สังเกตก็คงเดินไปทั่วแล้วล่ะค่ะ คงไม่ได้รู้ไม่รู้จักทางจะกลับไปอเมริกาแน่นอน สนามบินนาริตะกว้างใหญ่มากเลยนะคะ มองจนสุดลูกหูลูกตา เคทีก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่เห็นสภาพบรรยากาศเช่นนี้ เพื่อนๆตื่นเต้นไปกับเคทีด้วยไหมคะ ดูชมกันนะคะ เหมือนกับเพื่อนๆได้มากับเคทีด้วย ทุกอย่างดูทันสมัยไปหมดเลย เจริญมาก
Passenger Aldo Aurelio Dias Thomas. Passenger Regina, Passenger Regina Jacqueline Eden, Passenger Eden Jacqueline Bacon, Passenger two, Passenger three, Shane Zhang, Passenger Pierre Zhang Hu, Passenger three, Passenger three, Huang South Ran, Passenger Ran three, Huang.
ออกจากตรงนี้เดินไปเตรียมหาที่จะตมเข้าเมืองนะคะ ผู้คนมากมายเลยค่ะ เดินกันขวักไขว่ เพราะเป็นสนามบินที่เชื่อมต่อจากตรงนี้ไปประเทศอื่นๆทั่วโลก ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ตั๋วเครื่องบินของเคทีที่เปลี่ยนจากโตเกียวไปฮุสตันเปลี่ยนเป็นโตเกียวนาริตะไปนิวอาร์กนิวเจอร์ซีย์นั้น เขาบอกไว้ว่าไปที่ gate สามสิบเจ็ด นะคะ ก็ต้องเดินไกลหน่อยมองหาว่า สามสิบเจ็ด อยู่ไหนนะคะ ก็สังเกตผู้คนไปด้วยมากมายนะคะ เดินกันขวักไขว่ ต่างคนต่างรีบเร่งจะไปหาที่หมายของตัวเองที่จะประตูทางออกนะคะ สามสิบเจ็ด เป็นทางออกของผู้โดยสารที่จะไปต่อสายการบินเพื่อเดินทางไปอเมริกา จะเห็นผู้โดยสารเดินทางอย่างรีบเร่ง เพื่อมารอต่อแถวตรวจคนเข้าเมืองเสียก่อน
เอ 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 からご案内いたします。
จึงจะ ผ่านเข้าไปรอที่ทางออกนั้นได้
エーエルエーロサンゼルス行きじゅうしちじ発ろく便はまもなく出発いたします。ご利用のお客様はご搭乗ください。This is the final boarding.
ตรวจคนเข้าเมืองก็ไม่ยากเท่าไหร่เพราะเขามีวิธีการที่ทันสมัยนะคะ ผ่านด่านตม.เข้าไปแล้วก็เตรียมเดินทางไปยังเกตสามสิบเจ็ด ตามที่เขาบอก ทีนี้ก็เดินไปตามทางนั้นนะคะไกลสักหน่อยกว่าจะไปถึงเกตสามสิบเจ็ด พอมีเวลานั่งชมบรรยากาศรอบสนามบินนาริตะ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ทันสมัยมากเลยค่ะ ที่นี่เป็นสนามบินนาริตะ โตเกียวนะคะ ตอนนี้รอต่อเครื่องอยู่ค่ะ ได้เวลาก็เดินทางต่อสายการบินจากนาริตะไปยังสนามบินนูอาร์ก นิวเจอร์ซีย์ อเมริกาค่ะการเริ่มต้นเดินทางจากนาริตะไปนูอาร์กไกลมากค่ะ ต้องใช้เวลาเกือบ สิบสาม ชั่วโมง การนั่งเวลานานๆก็ต้องผ่อนคลาย และการดูภาพยนตร์ไปด้วยสนุกสนานไปกับจอภาพยนตร์ ทั้งเหนื่อยทั้งเพลียนะคะ ไกลมากจริงๆค่ะ กว่าจะถึงที่หมายเคทีต้องใช้แผนที่บนเครื่องบินเป็นเพื่อนดูว่าเมื่อไหร่จะถึงสักทีนะคะ เราก็ได้แผนที่บนอากาศบนเครื่องบินเป็นเพื่อนดูระยะทางว่าใกล้จะถึงแล้วยังตอนนี้ใกล้ถึงแล้วค่ะ ดูสภาพของท้องฟ้า เห็นท้องฟ้าสีสวย ก้อนเมฆสวย ใกล้จะลงสู่พื้นของสนามบินนูอาร์กแล้วนะคะ เราจะมองเห็นภาพข้างล่าง เป็นธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ใกล้เมืองทุกทีแล้วนะคะ
As the items do tend to shift around during the flight. Also, please check all around where you're sitting to make sure that you have everything with you before you get off the airplane. It's been our pleasure having you with us, and we hope we have many more opportunities to serve you in the future. We hope you enjoy your stay here in the New York, New Jersey area, or the city or country of your final destination. Thank you.
ถึงสนามบินนิวอาร์คแล้วค่ะ ที่นี่เป็นสนามบินนิวอาร์ค นิวยอร์ก Liberty International Airport เรียกย่อๆว่า นิวอาร์ค หรือ อี ดับเบิลยู อาร์ ตั้งอยู่ที่นวร์ก รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา ห่างจากนครนิวยอร์กไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร เป็นประตูสู่สหรัฐอเมริกาอันดับที่ห้า เป็นสนามบินที่รองรับเที่ยวบินได้เกือบเท่าสนามบินนานาชาติ จอห์น เอฟ เคนเนดี มีพนักงานมากกว่า สองหมื่นสี่พัน คน
But he didn't say anything, so I
ดูบรรยากาศภายในอาคารของสนามบินนี้นะคะ กว้างใหญ่มากเลย เป็นสนามบินพาณิชย์ที่พลุกพล่านมากที่สุดในโลกเลยค่ะ ให้บริการสายการบิน ห้าสิบ สายการบิน เป็นศูนย์กลางที่ใหญ่อันดับสามของ United Airlines ความยิ่งใหญ่อลังการของสนามบินแห่งนี้ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจของผู้มาพบเห็น โดยเฉพาะ เค ที นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้สัมผัสกับสนามบินยิ่งใหญ่ขนาดนี้ สวยงามอลังการ แล้วก็น่าประทับใจ น่ามาเดินเที่ยวชมนะคะ เคทีได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ก่อนมาเช็คอินนะคะ ว่าเปลี่ยนเกตประตูทางออกจาก ซี เจ็ดสิบ เป็น ซี แปดสิบหก นะคะ ก็ต้องเดินหากันนะคะ แต่ก็ผ่านตม.ได้ด้วยดีนะคะ มีเวลามานั่งพักรอต่อเครื่องที่นี่ค่ะ ประตูที่ แปดสิบหก เพื่อเดินทางไป นอร์ฟอร์ก อีกนะคะ เนื่องจากการต่อเครื่องต้องใช้เวลานะคะ รอต่อเครื่องนานถึง สี่ ชั่วโมง ต้องใช้ความเพียรพยายามอย่างยิ่งที่จะนั่งรอ เคทีก็เดินเล่นเตร่ไปเตร่มาในบริเวณที่พักเครื่องรอพักเครื่องตรงนี้นะคะ เห็นผู้โดยสารนะคะ นั่งพักผ่อนรอต่อเครื่องเหมือนกัน มีร้านอาหาร มีเครื่องดื่ม มีการบริการอินเทอร์เน็ตนะคะ เสียบสายชาร์จ แล้วก็มีผู้คนเดินพลุกพล่านไปมา มีอาหารให้สั่ง มีห้องน้ำบริการที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ ก็ใช้เวลามันกันในการนั่งตรงนี้
The gate change. The new gate is gate C one one two. Again, passengers going to Syracuse, please proceed immediately to gate C one twelve.
Top priority, so please take a minute and pay attention to the following safety demo, even if you're a frequent flyer, as each aircraft type is different. In the unlikely event oxygen is needed on today's flight, remove any face covering before putting on your oxygen mask. Should you need it, you'll find a life vest with a water-activated light in a pouch under or between your seats. When directed, pull the tabs to retrieve the pouch. If there's a strap, remove it from around the pouch, tear the pouch open, remove and unfold the vest. Slip it over your head, wrap the belt around your waist, and secure it to the buckle in front. Pull the loose end to tighten. Just before leaving the aircraft, inflate the vest by pulling down sharply on the red tab.
Are. You come with me and I love you. Let's go together and we need to be fast, okay? Come with me this way, please.
เพื่อนๆคะ สาระที่ เค ที นำมาเล่าแชร์ประสบการณ์ให้ฟังครั้งนี้ เป็นการเดินทางที่ยาวนาน โดยใช้วิธีการต่อสายการบินถึงสามสายการบิน จึงจะถึงที่หมาย หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมและคนที่เดินทางโดยเครื่องบิน ที่วันข้างหน้าอาจจะเป็นผู้ชมก็ได้ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เค ที ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ